สวัสดีทุกดวงจิตแห่งแสงสว่าง วันนี้พลังแห่งพระอาทิตย์กำลังโอบล้อมชีวิตของท่าน ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ไม่ใช่เพียงคนธรรมดา แต่คือผู้ที่ถือแสงแห่งการสร้างไว้ในมือ ท่านเกิดมาเพื่อส่องทางให้ผู้อื่น และเปลี่ยนโลกด้วยแสงจากหัวใจ จงฟังให้จบ เพราะนี่อาจเป็นเสียงเตือนจากฟ้าชะตา ที่จะปลุกพลังในตัวท่านให้ตื่นขึ้นอีกครั้ง พลังพื้นฐานแห่งวันอาทิตย์ แสงแห่งผู้สร้าง ธาตุประจำวัน ไฟ ดาวประจำวัน พระอาทิตย์ ธาตุเสริม ดิน ช่วยให้ไฟมั่นคง และไม่แผดเผาเกินไป จิตพลังหลัก พลังผู้นำ ความมั่นใจ การริเริ่ม ลักษณะเด่น ผู้เกิดวันอาทิตย์คือ พลังแห่งดวงตะวัน ผู้ที่เกิดมาเพื่อส่องแสงและนำทางผู้อื่น คุณเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตนเองสูง มีความมุ่งมั่น มีเป้าหมายชัดเจน และต้องการสร้างผลงานให้โลกรู้จัก คำว่าไม่ยอมแพ้คือรหัสพลังในดวงชะตานี้ ชอบอยู่ข้างหน้ามากกว่าตามหลัง มีจิตใจเข้มแข็ง แต่ในใจลึกๆอ่อนไหว และต้องการการยอมรับ มีแรงดึงดูดออร่าธรรมชาติ เหมาะกับงานที่ต้องใช้ภาพลักษณ์และพลังบารมี จุดแข็ง มีพลังแห่งความเชื่อมั่นสูง เป็นแรงบันดาลใจให้คนรอบข้าง ตัดสินใจได้เด็ดขาดในเวลาคับขัน จุดควรระวัง ความใจร้อนและอัตตาอาจเผาผลาญสิ่งดี ไม่ชอบฟังคำแนะนำมากนัก บางครั้งความมั่นใจเกินพอดี ทำให้ขาดความร่วมมือ คำมงคลชีวิต เมื่อแสงสว่างในใจยังส่องอยู่ ไม่มีความมืดใดทำให้ดับได้ แต่ในตำรานี้เราจะอธิบายพลังกรรมของผู้เกิดวันอาทิตย์ตามแนวสายมูโดยตรง พลังกรรมและบุญเก่า คุณเป็นผู้สืบภพแห่งแสง เคยสร้างบุญในอดีตชาติ ด้วยการช่วยเหลือผู้คน มีบารมีทางการให้ แต่อดีตเคยมีกรรมแห่งความยึดมั่นในอำนาจ ในภพนี้ จึงได้เกิดมาเพื่อเรียนรู้การเป็นผู้นำที่มีเมตตา ถ้ารู้จักวางอัตตา ความรุ่งเรืองจะเพิ่มพูนเท่าทวี พลังชีวิตตามวัฏจักร วัยเด็ก เติบโตภายใต้แรงกดดัน ต้องพิสูจน์ตนเอง วัยหนุ่มสาว เจออุปสรรคแต่จะผ่านได้ด้วยความกล้า วัยกลางคน จุดเปลี่ยนแห่งอำนาจ และชื่อเสียง วัยปลาย พบความสงบจากการช่วยเหลือผู้อื่น พลังคู่ครอง และความรักสายหมู่ คู่แท้ คู่แท้ของคนวันอาทิตย์มักเป็นคนที่เข้าใจหัวใจนักสู้ เป็นคู่ที่ไม่จำเป็นต้องพูดมาก แต่เข้าใจด้วยใจ พลังคู่แท้มักมาจากคนที่มีธาตุดิน หรือน้ำ เช่นคนเกิดวันพฤหัส หรือวันศุกร์ คู่เสริม วันอังคาร คู่พลังร่วมสู้ สร้างอาณาจักรไปด้วยกัน วันพุธ คู่ที่คอยปรับสมดุลและเติมความเย็นใจ วันศุกร์คู่ที่นำความรักและความสุขเข้ามา คู่กรรม วันเสาร์อาจมีแรงดึงดูดแรง แต่เต็มไปด้วยบทเรียนทางใจ บทเรียนแห่งความรัก อย่าพิสูจน์ว่ารักมากแค่ไหน แต่จงเข้าใจว่า รักเพื่ออะไร เครื่องรางประจันดวง พระเครื่อง พระราหูอมจันทร์ หรือพระอาทิตย์ทรงราชรถ เครื่องรางมงคล แหวนทอง แหวนพญาครุฑ หรือพระยันพญาครุฑ พืชมงคล ใบโพ ใบยอ ใบพลู หินนำโชค รูบี้ ทับทิม เสริมบารมี ผู้นำ โชคลาภ ซันสโตน ดึงดูดพลังแสง เพิ่มเสน่ห์ ซิทรีน เรียกเงินทอง เพิ่มพลังงานบวก สีประจำดวง สีแห่งโชคลาภ ทอง แดง ส้ม สีเสริมพลังงานชีวิต เหลืองทอง น้ำตาลอ่อน สีควรหลีกเลี่ยง ดำ น้ำเงินเข้ม ดูดพลังไฟลงต่ำ ทำเพื่อเสริมดวงชะตาและพลังจิตวิญญาณ จดเทียนทองทุกวันอาทิตย์ตอนเช้า พกยันดวงตะวัน หรือรูปพระอาทิตย์ไว้ในกระเป๋า ทำบุญกับวัดที่มีพระปางถวายเนตร แนวทางเสริมดวงชีวิตและพลังจิตวิญญาณ การงาน คุณมีพลังแห่งการสร้างและบริหาร เหมาะกับอาชีพที่ต้องใช้วิสัยทัศน์ เช่น ผู้บริหาร สถาปนิก นักออกแบบ ผู้นำองค์กร นักพูด ยูทูบเบอร์ นักพัฒนาโครงการ การเงิน รายได้ดีเมื่ออยู่ในบทบาทผู้นำ หรือเจ้าของกิจการ ไม่เหมาะกับการอยู่เฉยๆ หรือเป็นลูกน้องนาน เมื่อรู้จักแบ่งปัน และบริจาค พลังบุญจะหมุนกลับมาเร็วมาก จิตวิญญาณ พลังจิตของคุณสูงมาก เหมาะกับการนั่งสมาธิตอนเช้าเวลา ห้าโมงถึงหกโมงเช้า พลังดวงอาทิตย์จะเปิดจักระหัวใจ โซลาร์เพล็กซัสจักระ ให้เข้มแข็ง เมื่อฝึกบ่อยๆ จะมีพลังดึงดูดสิ่งดีเข้ามาเองโดยไม่ต้องพยายาม คาถาประจำดวง อวิ สุ โน มะ อุ สวดเก้าจบทุกเช้า เพื่อรับพลังแสงแห่งอาทิตย์ ประโยคพลังชีวิต ฉันคือแสงแห่งความดีงาม ฉันจะส่องทางให้ตนเองและผู้อื่น ก้าวสู่ความรุ่งเรือง คาถาประจำดวงคนเกิดวันอาทิตย์ บทสวดหลัก อวิสุ โนมะอุ สวดเก้าจบทุกเช้า เพื่อรับพลังแสงแห่งอาทิตย์ ความหมายทางมู คำห้าพยางค์นี้ เป็นมันตราเปิดพลังไฟชีวิต อะคือจุดเริ่มแห่งแสง วิคือพลังแห่งปัญญา สุคือความบริสุทธิ์ใจ โนคือการปกป้องจากสิ่งร้าย มะอุคือการยกจิตให้สูงส่ง คาถาเปิดโชคเปิดบารมีเสริมแสงแห่งอาทิตย์ นะมะพัทธะ อวิสุโนมะอุ พุทธสังมิ สวดวันอาทิตย์เวลาหกโมงถึงเจ็ดโมงเช้า หันหน้าไปทางทิศตะวันออก อานุภาพ เปิดทางโชคลาภ ขจัดอุปสรรค เสริมอำนาจวาจา ให้การพูด การตัดสินใจ และการเริ่มต้นงานใหม่ เต็มไปด้วยพลังบวก คาถาเรียกพลังบุญบารมีจากแสงอาทิตย์ สุริโยปติทิตังโลเก อรหังสุริโยนโมพุทธายะ สวดสามจบ ก่อนออกจากบ้าน หรือก่อนเริ่มงาน ผลแห่งการสวด ช่วยเพิ่มพลังชีวิต ปัดเคราะห์ร้าย ทำให้จิตใจสดใส แสงอาทิตย์จะช่วยเปิดจักระหัวใจ และเพิ่มเสน่ห์ทางเมตตา จดเทียนสีทอง หรือส้มก่อนสวด นั่งสมาธิสามนาที หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ตั้งจิตว่า ขอให้แสงแห่งอาทิตย์ส่งนำทางชีวิต ของข้าพเจ้าให้รุ่งเรือง อย่าลืมว่า แสงแห่งอาทิตย์ไม่มีวันดับ ตราบใดที่ท่าน ยังเชื่อในพลังของตัวเอง เพราะทุกการเริ่มต้นใหม่ของชีวิต ต้องการเพียงแสงแรกของศรัทธาเท่านั้น หากคำทำนายนี้ตรงกับใจ ฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ เพื่อเปิดรับพลังมงคลจากทุกวันเกิด ทุกจักรวาลแห่งโชคชะตา แล้วพบกันใหม่ ในคลิปหน้าของช่องดูดวงและสายมูแห่งศรัทธา ขอให้แสงแห่งบุญส่งทางชีวิตของท่านทุกยามเช้า สาธุ